ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ เดี๋ยววันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเราจะได้อยู่ในที่ที่ณที่แห่งนี้อ่า
อ่า
ก็เลย อยากจะมี พูดลา ร้องรำทำเพลงร้องรำทำเพลงนี่ไม่ต้องหรอกพูดลากับเพื่อนฝูงพอแล้ว
อ่าล่ำลากันหน่อย
ก็อ่าคุณมีอะไรพูดคุณนั่งเลย
เจอแล้วขนมกูอ่ะ
สำหรับผมนะครับ
เฮ้ยไรนั่นนั่งแกะผิวมาหาอะไรอ่ะ
เจอแล้ว
ล่ำลาหน่อยวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการอยู่กองร้อย
เจอแล้วก็มากินเนี่ยช่วย
ก็
สองปอนด์นะสองปอนด์เลยของพันติ
ดีใจครับ สองปีที่ผ่านมาก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เต็มที่นะ
อืม
ก็คุ้มครับเป็นทหารก็
เสียวะเนี่ย ไม่มันเสียหรอก
มันก็มีทั้งดี
มัน
และก็เสีย
นานอ่ะนี่
อืม
ได้อย่างเสียอย่างนะครับ
เฮ้ยแล้วมึงไม่คิดจะพูดอะไรมั้งเหรอ
อะไรครับ
ขนมครับขนมครับ
ขนมขนมขนม
โอ้จ้องจะแดกอย่างเดียวเลยอ่ะคนเราอ่ะ
เชิญกินครับรับประทานครับ ผมซื้อมาผมไม่ได้กินหมาไม่เจอครับไม่รู้
เฮ้ยแล้วคุณอ่ะ
สำหรับผม
มันอยู่ไหนแต่มันอยู่ในตู้ไอ้กิน
ความรู้สึกผมนะ อยากจะปลดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้ว
ขนมครับขนมครับ
อ้าว
ดูหน่อย
แต่ว่า
มึงทนอยู่มาได้ไงเนี่ย
อยู่
ผมมึนครับ
อ๋อมือถูๆถ่ายไปใช่ไหม
โม
ครับทูทูถ่ายไปก็คือว่าไงอะ
ไอ้โมพิจารณาไว้
เพอเจอเป็นวันอะ
เออโอ้เจอ
ยำโปเต้อะโต
งานมีกูขี้
ปักเมียนยี่ห้อนี้มือ
งานไม่มีกูนอน
เอองานมีขี้บ่อย
งานน้อยทยอยขี้
งาน งานไม่มีไม่ขี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องประมาณนั้น
ปตทบห้าจะได้
เฮ้ยแล้วคนนี้ยังไงเนี่ยฮะปลดไปนี่จะไปไหนต่อ
เฮ้ยกูเกาเกาอยู่
เฮ้ยมันถ่ายถ่ายไม่เห็นหรอก
นี่นี่ไม่เปิดเปิดอันนี้วะ
นี่ครับบุคคลคนนี้นี่กินตลอดครับ
ก็เปิดกินวันนั้นแล้วไง เนี่ย เปิดเนี่ย ก็
เวลาว่างไม่ได้เวลาว่างเป็นนั่งเล่น iPad ครับ
มึงกินบนเตียงกูเป็นเดี๋ยวก็โดนอีกหรอกไอ้ห่าไปยืนไป
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนสิเป็น
เอามา